สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 ในเหตุการณ์รอบโลกประจำวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ ข่าวเด่นในวันนี้ครับ มีการติด โรค COVID-19 เพิ่มขึ้นในทำเนียบขาวครับ ก็เป็นคนของรองประธานาธิบดีเพนส์กับเจ้าหน้าที่ลับอีก สิบเอ็ด คนนะครับ ขณะนี้ทั้งโลกมีการแข่งขันการผลิตวัคซีนนะครับ จีนมีโอกาสแซงสหรัฐนะครับ เกาหลีใต้ครับ อาจจะมีการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ในรอบสองครับ ติดตามรายละเอียดต่อไปนะครับ ในโลกนี้นะครับ วันนี้มีคนเป็นแล้ว สี่ ล้านกว่าคน คือ สี่ล้าน เก้าหมื่นแปดพันเก้าสิบสอง คนนะครับ มีคนตายไปแล้วเกือบ สามแสน คน คือ สองแสนแปดหมื่นสองร้อยยี่สิบสาม คนครับ การแพร่กระจายก็ดีขึ้นครับ เป็นระดับคงที่แต่ยังระดับสูงอยู่นะครับ มาดูครับ มาดูประเทศที่กำลังมีปัญหากำลังติดอย่างรุนแรงนะครับ คือประเทศกลุ่มยุโรปและสหรัฐนะครับ เอ่อ ประเทศที่มีเป็นมากที่สุดเลยคือสหรัฐ ตายมากที่สุดก็สหรัฐนะครับ ขณะนี้สหรัฐมีคนเป็นแล้ว หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ มีคนตายไปแล้ว แปดหมื่น คนนะครับ แต่ในยุโรปครับ ยุโรปจะต่างกับอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับ คือยุโรปนี่มีคนเป็นประมาณหลักแสนกับ สองแสนนะครับ ในเทียบกับอเมริกาแล้วเป็นล้านแล้วนะครับ แล้วก็ในยุโรปนี่มีคนตายนะครับ คนตายไปแล้วเป็นระดับหมื่นครับ อเมริกา แปดหมื่น นะครับ ในยุโรปมีมากสุดคือ สามหมื่น สามหมื่น นิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เนี่ยอเมริกายุโรปจะต่างกันพอสมควรนะครับ การ การ การแพร่กระจายแต่ละวันนะครับ ในอเมริกาเมื่อวานนี้นี่มีคนเพิ่ม สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบ คน แต่ในยุโรปเนี่ยมีเพิ่มเป็นหลักหมื่นอยู่ประเทศเดียวครับ คือรัสเซียนะครับ ก็จะมีบราซิลซึ่งเป็นหลักหมื่นแต่ว่าเป็นอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็ชาติอื่นในยุโรปนี่ค่อนข้างจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ อย่างสเปนอิตาลีที่มีปัญหานี้เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นเพียง สเปนเพิ่มขึ้นเพียง สองพัน กว่าคน อิตาลีเพิ่มขึ้นเพียง พัน กว่าคน อังกฤษครับแซงขึ้นมา อังกฤษนี่เมื่อวานนี้มีเพิ่มขึ้นเกือบ สี่พัน คนนะ คือ สามพันแปดร้อย คนนะครับ แต่ในชาติอื่นฝรั่งเศส เยอรมันนี่น้อยครับ เป็นหลักร้อยนะครับ ตอนนี้มาดูครับ มาดูการตาย การตายแต่ละวันนะครับ แน่นอนครับ อเมริกามีมากที่สุดเลย เมื่อวานนี้เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ในยุโรปหลักเป็นหลักเป็นหลักสิบครับ คือฝรั่งเศสแค่ แปดสิบ เยอรมันแค่ สามสิบเก้า นะครับ ในรัสเซียแค่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่ คนนะครับ สเปน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคน อิตาลี หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคนนะครับ ที่มากสุดในยุโรปก็คืออังกฤษครับ สามร้อย กว่าคนนะครับ แต่มากเหนือกว่านั้นก็คือบราซิลครับ หกร้อย กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ย ประเทศอเมริกา มีคนเป็นมากตายมากแต่เริ่มดีขึ้น stable นะครับ ในยุโรปนะครับ ประเทศที่เคยเป็นแชมป์ก็ ก็ค่อนข้างจะ stable แล้วก็ได้เป็นการมีการผ่อนคลายแล้วนะครับ ก็มีอังกฤษที่กำลังจะ เร่งแซงขึ้นมานะครับ มีรัสเซียซึ่งกำลังจะเร่งอย่างเร็วจะแซงอังกฤษซะด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็มีบราซิล ซึ่งเป็นประเทศในอเมริกาใต้ ซึ่งกำลังมีการติดอย่างรุนแรงนะครับ ไม่แพ้รัสเซียนะครับ ก็ ขอให้ท่านติดตามต่อไปแล้วกันในวันสองวันนี้นะครับรัสเซียอาจจะแซงอังกฤษขึ้นมาเป็นอันดับที่สามนะครับอังกฤษอาจจะขึ้นมาเป็นอันดับ ที่สี่หรือที่สามหรือที่สองก็ดูกันต่อไปนะครับตอนนี้มาดูในในเอเชียครับในเอเชียนี้การติดต่อจะไม่รุนแรงเท่าในยุโรปที่กล่าวเมื่อสักครู่นะครับประเทศที่น่าสนใจในเอเชียก็มีสี่ประเทศครับคืออินเดียซาอุดิอาระเบียปากีสถานและบังคลาเทศนะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยจะมีคนติดประมาณเป็นหลักหมื่นครับอินเดีย หกหมื่น นะครับซาอุเกือบ สี่หมื่น ครับคือ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ปากีสถานนะครับเกือบ สามหมื่น ครับคือ สองหมื่นแปดพัน นะครับบังคลาเทศแค่หมื่นต้นๆนะครับในสี่ประเทศนี้เนี่ยยังมีการแพร่กระจายอย่างอย่างเร็วนะครับอย่างเร็วมีซาอุดิอาระเบียประเทศหนึ่งประเทศเดียวครับที่ที่ยังเร็วแต่เร็วช้ากว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นระดับหลักหมื่นนี้เนี่ยอินเดียนี่อาจจะอาจจะขึ้นเป็นแสนในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะครับถ้ายังไม่ลดลงนะครับ ส่วนปากีสถานก็ยังยังรวดเร็วน้อยกว่าอินเดียแต่ว่าก็คงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับบังคลาเทศก็ถ้าเผื่อติดระดับนี้ก็จะขึ้นอย่างอย่างเร็วพอๆกับ อินเดียนะครับนี่คือเหตุการณ์ในในเอเชียทั่วๆไปนะครับตอนนี้มาดูในเอเชียตะวันออกนะครับเอเชียตะวันออกนี่เนี่ยคุมได้แล้วคือจีนเกาหลีใต้นะครับไต้หวันญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีปัญหาในรอบสองก็คุมได้แล้วนะครับแต่เกาหลีใต้นี่อาจจะมีปัญหาติดในระระระลอกสองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่มี report ของเอ่อเกาหลีใต้ออกมาว่าจะมีคนติดกันเยอะแยะนะครับเพราะว่ายังอยู่ในระดับเดิมคือ ประมาณสิบกว่าคนสิบแปดคนนะครับก็ในเอเชียญี่ปุ่นก็ดีแล้วนะครับตอนนี้มาดูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนำมาด้วยสิงคโปร์นะครับซึ่งมีคนติดประมาณ สองหมื่น คนนะครับ แต่สิงคโปร์นี่เนี่ยขณะนี้นี่ก็ได้เริ่มได้คุมได้แล้วนะครับจะสังเกตว่าลักษณะของโรคโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยตอนที่เป็นอย่างรุนแรงรวดเร็วนะครับแต่ตอนลงเนี่ยจะค่อยๆลงนะครับตอนนี้ก็สิงคโปร์ก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายลงได้บ้างนะครับ ประเทศต่อมานะครับคืออินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียนี้เนี่ย จะมี pattern ในการติดเนี่ยคล้ายๆกับฟิลิปปินส์นะครับคือจะค่อยๆขึ้น นะครับฟิลิปปินส์นี่ขึ้นแล้วลงมาแล้วแล้วจะค่อยๆขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับสองประเทศนี้คล้ายๆกันอินโดนีเซียมีคนติดประมาณหมื่นกว่าคนฟิลิปปินส์ก็หมื่นกว่าคนนะครับ อินโดนีเซีย หมื่นสามพัน ครับฟิลิปปินส์หมื่นต้นๆนะฮะ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบ คนนะครับ สองชาตินี้ก็จะค่อยๆเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนขึ้น นะครับแต่แต่จะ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 ไม่ไม่รวดเร็วนะครับจะมีสองอีกสองชาติครับที่คุมได้แล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนอย่างช้าๆก็คือมาเลเซียแล้วก็ไทยนะครับมาเลเซียกับไทยนี่ pattern คล้ายๆกันเลยครับคือติดมากแล้วก็ค่อยๆลงนะครับแต่ไทยมันลงถึงระดับล่างสุดเลยเกือบถึงศูนย์และมาเลเซียยังนะครับยังมีการติดอยู่เป็นระดับเป็นเลขหลักสิบนะครับในในหนึ่งวันนะครับมาเลเซียเนี่ยมีคนติดประมาณ หกพัน คนนะครับไทยติดประมาณ สามพัน นิดๆนะครับมาเลเซียมีคนมีอัตราการเป็นแต่ละวันก็ห้าสิบกว่าคนในเมื่อวานนี้ไทยเป็นเลขตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มั่นคงที่สุดเลยนะครับใน อาเซียนในกลุ่มประเทศที่ active เนี่ยนะครับซึ่งไม่นับพม่าลาวเวียดนามกัมพูชานะครับทีนี้ก็ทางไทยก็ต้องมีการ์ดให้ดีนะครับเพื่อไม่ให้ติดเพิ่มขึ้นในระลอกสองนะครับทีนี้มาดูครับเหตุการณ์ในที่ต่างๆนะครับในอเมริกา White House พบว่ามีคนติด COVID-19 ไปแล้วเพิ่มขึ้นนะครับเอ่อเป็นเป็น คนที่ทำงานลับสิบเอ็ดคนนะครับซึ่งสิบเอ็ดคนนี้ทำให้คนอีกหกสิบคนต้องถูกกักตัวหรือหยุดงานนะครับในขณะเดียวกันก็ท่านมีเลขาท่านรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์ครับซึ่งที่เรียกว่า Press Secretary นะครับเป็นเป็นท่านสุภาพสตรีนะครับก็ได้ติด COVID-19 นะครับ เป็นที่น่าสังเกตครับท่านเพนส์กับท่านทรัมป์นี่ท่านจะไม่สวมหน้ากากอนามัยเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านมีความเสี่ยงนะครับก็คอยดูกันต่อไปครับนะฮะ มาถึงสถานการณ์ของการผลิตวัคซีนนะครับการผลิตวัคซีนนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ นะครับได้มีการติดตามผลการทดสอบวัคซีนอยู่แปดชนิดซึ่งจะมีการทดสอบในมนุษย์นะครับก็มีสี่เจ้าเป็นของจีนหนึ่งเป็นของอังกฤษสองเป็นของสหรัฐแล้วก็หนึ่งเป็นของ อี ยู นะครับแล้วก็จะมีอีกร้อยชนิดซึ่งยังไม่มีการทดลองในมนุษย์นะครับที่ผมพูดถึงแปดชนิดนี้เนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้ติดตามเรื่องการทดลองในมนุษย์นะครับแล้วก็มีหนึ่งบริษัทครับคือบริษัท โมเดอร์นานะครับซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐนะครับแล้วอย.สหรัฐเนี่ยได้อนุมัติให้ทำวิจัยในมนุษย์และเฟสสองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเฟสหนึ่งจะเป็นทำในคนปกติเฟสสองทำในคนที่เป็นเป็นโรคเฟสสามทำในคนที่เป็นโรคจะเป็นกระจายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยก็ใกล้แล้วนะครับที่จะเห็นความสำเร็จนะครับแต่ว่าแต่ว่าจีนอาจจะแซงสหรัฐครับเพราะว่าจีนมีถึงสี่บริษัทนะครับแล้วก็กำลังผลิตวัคซีนอย่างทุกทุกทุกที่เลยครับพยายามใช้ใช้เทคโนโลยีที่ใหม่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับก็คอยดูติดตามกันต่อไปครับแล้วก็ข่าวอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือเกาหลีใต้ครับอาจมีการระบาดในรอบสองนะครับเพราะว่าพบชายหนุ่มเกาหลีคนหนึ่งนะครับในไนท์คลับนะฮะแล้วทำให้มีการแพร่ไปวงกว้างถึงสี่ สี่สิบคนนะครับทำให้นายกเทศมนตรีกรุงโซลเนี่ยได้ประกาศปิดไนท์คลับปิดดิสโก้ปิดบาร์นะครับเมื่อวานนี้เองเมื่อวันเสาร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เนี่ยรายงานยังไม่ออกมามากก็ติดตามกันต่อไปครับนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโรค COVID-19 นี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาติดแล้วติดอีกนะครับต้องหาวัคซีนให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์นะครับสวัสดีครับ